เอาละครับสกู๊ปที่น่าอิจฉาที่สุดใน 3 โลกสำหรับผมเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่นะฮะผมก็จะไปดูพร้อมๆคุณผู้ชมเนี่ยแหละว่าทั้ง 3 คนนั้นมีกิจกรรมอะไรสนุกๆบ้างนะครับที่งาน Meet and Greet กับออมสุชาที่ศรีพันวาภูเก็ตไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันเนาะ
ไปเถอะ
ไปกันเลย
บ๊ายบาย
ตอนเช้าตื่นมาไปนี่เลยวัดฉลอง
ต่อมาภูเก็ต2 ครั้งแล้ว ไม่เคยมาอย่างวัดฉลองถูกไหมไม่เคยมาเลย ก็คือไม่รู้ว่ามาปกติบอกมาภูเก็ตต้องมาวัดนี้ มาถึง2 ครั้งไม่เคยมาวัดนี้ แล้วก็แบบรู้สึกแบบ จะได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้างในภูเก็ต คือไม่ได้ว่าเข้าวัดไม่ได้ร้อนหรืออะไรนะพอดีว่าเป็นคริสต์ก็เลยแบบไหว้พระพุทธไม่ได้ แต่เดี๋ยวว่าจะไปแจมจุดประทัดเพราะว่าที่เนี่ยเขามีจุดประทัดบอกว่าจะโด่งดังแล้วก็อยากให้รายการเรา True Insider เนี่ยโด่งดังโด่งดังใช่ไหมเราก็ต้องไปจุด
คือแบบเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อเรื่องแบบโชคลางเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับศาสนาการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบไหนๆเรามาที่นี่แล้วอ่ะนานๆทีเราจะได้มาใช่ไหมแล้วก็ขอจัดใหญ่ชุดใหญ่หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังมาก ตอนที่สุดก็มัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่อดหูมัวแต่กลัวลืมขอพร
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ต่อได้ยินไหมคะ พี่ต่อได้ยินไหมคะ
อะไรนะคะ โอ้ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเค
ออมเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ทราบค่ะ
พอจากวัดเสร็จปุ๊บไปกินอาหารทะเลกันที่หาดราไวย์
หาดลาวัยใช่ป่ะไม่เคยไปเลย แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบของมันสดมากแล้วอย่างที่เห็นก็คือแบบมันยังกระดุกกระดิกอยู่แล้วคือเป็นคนที่แบบไม่ชอบสัตว์ที่กระดุกกระดิกแบบเหมือนว่าฉันจะตายแล้วแต่ฉันยังไม่ตายอ่ะ ก็จะกลัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบมันอย่ามาใกล้ เราต้องล่าเริง ตัวใหญ่มากเลย
คุณชาคริสครับนี่นะครับเป็นกุ้งล็อบสเตอร์
อย่ากัดฉันนะ
มันกัดได้มันตายแล้วไม่ใช่หรอ
มันดิ้นไง แต่ว่าก็ได้ถ่ายรูปกับ lobster ซึ่งเป็น lobster ตัวที่เราเห็นว่ามันมีกระดิกกระดึกนิดนึงแล้วมันก็ต้องมาอยู่ในมือเราฮึบหายใจเพื่อถ่ายเพื่อภาพที่สวยงามทำได้
ค่ะจากนั้นก็พอกินเสร็จก็ไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมาศรีพันวาพอได้แค่มาเหยียบศรีพันวาแล้วรู้สึกว่าแบบ ฉันถึงแล้วล่ะภูเก็ต
อยากมาจริงๆคิดว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมาที่นี่ แบบแล้วก็ได้มาด้วยแบบทางรายการพามาก็ยิ่งแบบโอ้ดีใจมาก
น้ำใสมากคือเหมือนบรรยากาศเราคุ้มมากอะ มาเล่นพายเรือคายักกัน คือตอนแรกๆอ่ะเราก็กลัวนะ พอพายจริงๆก็หันไปถามพี่ออมพี่ออมเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ยากนะคลื่นก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ ง่ายมากค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยแบบถนัดกีฬา extreme ก็เลยเหมือนให้น้องไปลองก่อนแล้วเหมือนกับตอนแรกก็จะไปถ่ายกับเอ๋ยเนี่ยแหละก็เตรียมใส่ชุดแบบถือไม้พายเรียบร้อยปรากฏเขามายึดไปอ่ะแล้ว ค่อยๆไปทีละชิ้นให้คนที่เขาพายไปเล่นไปแล้วกัน
ว่ายน้ำเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ บาน่าบาน่าไม่ใช่ อ๋อเอาใหม่ ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่บาบาเนส ข้างบนนี้สวยมากๆ มาแล้วคุ้มมากคือมันสวยมากจริง
ออมเป็นไงบ้างสำหรับ meeting ครั้งนี้
โอ้ถือว่าเป็น meeting ที่ประทับใจมากเลยค่ะ ก็คือ
อืม
เรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้เห็นแบบ แฟนคลับเขามีความสุขเราได้ใกล้ชิดกันอะไรเงี้ยเพราะปกติอะเวลาไปเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับชาวจีนมากเท่าไหร่แล้วพออย่างเงี้ยเราก็ได้พูดคุยได้ใช้ช่วงเวลาร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแบบมีกิจกรรมมีนู่นนี่นั่น
มีกิจกรรมพาไปกิน
อืม
พาไปเที่ยวอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อันนี้ขอเล่าตลกตลกเพราะว่า
โอเค
อืม
เหมือนแบบตอนแรกเลยอะที่มาพามาที่พักใช่ไหมคะที่ศรีพันวา แล้วก็แบบเช็คอินเสร็จปุ๊บเราเดินออกมาแล้วได้ยินเสียงแบบกรี๊ดดังมากอ้า
อืมอืม
ดังมากแล้วก็แบบเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ๋อพี่เขาบอกว่าแฟนคลับเขารู้สึกว่าสวยมากจนเขากรี๊ดออกมาดังมากแบบอ้ากรี๊ดในห้องพักอะแล้วก็แบบ
<laughs> คือตื่นเต้นอย่างนี้
อืม
เออคือดีใจที่เขารู้สึกว่าเออแบบเขาประทับใจแล้วเขาก็บอกเราว่าเออขอบคุณมากที่แบบพามาที่ที่แบบ
เออ
โหแบบสวยที่สุดในเมืองไทยสวยที่สุดในภูเก็ตเลยแบบทุกอย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะคือความตั้งใจอ่ะคือเวลาที่เราเหมือนเราคุยกิจกรรมกันเราตั้งใจว่าเฮ้ยอยากให้แฟนๆอ่ะมาเที่ยวได้มาเห็นเมืองไทยในมุมที่แบบสวยที่สุดแล้วคือกลับไปบอกต่อเฮ้ยประเทศไทยสวยนะแบบมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแม้แต่ว่าเห็นใกล้ชิดสนิทสนมกับแฟนคลับจีนแบบนี้พูดภาษาจีนเป็นไงบ้างทักษะ
อืม อุ้ยพูดเป็นประโยคไม่ได้แต่สื่อสารได้นะ
เหรอเช่น
คือเหมือนฟังรู้
เออ
เช่น
เรื่องอย่างนี้เหรอ
ก็สื่อสารแบบหิวไหมอิ่มหรือยังแบบ
ตัวอย่าง
อื
เหนื่อยไหมหรือว่าแบบ
ม sample นี่พี่
เฮ้ยเราได้เป็นคำคำมากๆเลยไม่ถ้าเกิดถามว่าเอ้ยแบบชอบไหมก็แบบว่าสีควันมาอะไรอย่างเงี้ย
สอน บอกดูทิปนิดนึง
อื
แบบชอบชอบหรือเปล่า
ม
สี่ห้อนมา
สี ไม่ใช่แบบ
ไม่ควรเลยฉัน
สีควัน
ซีควาน
สี่ฮวาน
อะไรแบบนี้ชอบไหม
สี่ฮวานมา
ซีควานมา
มาเหมือนเป็นแบบคำถามอืม
มาก็คือไหมอ่ะเออมาคือจะแบบไม่อะไรเงี้ย
เออพูดถึงกิจกรรมหน่อยที่เพิ่งจัดไปเนี่ย
อือหือ
คิดเองหมดหรือเปล่าหลากหลายหลายอย่างมาก
เอาส่วนใหญ่
นั่นน่ะสิ
<laughs> จริงๆมา survey แล้วรอบหนึ่งว่าจะทำอะไรรู้สึกว่าแบบอยากพาเขาไปที่เราคิดว่าเอ้ยมันดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้อยากถามถึงงานต่อไปในอนาคตของพี่ออมว่ามีอะไรที่ให้แฟนๆเนี่ยได้แบบว่ารอติดตามชมรอลุ้นอีกบ้าง
ค่ะก็31 ตุลานี้นะคะมีหนังเข้าหนึ่งเรื่อง
อ่าเรื่อง
<laughs> ชื่อเรื่อง The Couple ค่ะก็เป็นหนังผีแล้วก็ออกแนวแบบ thriller อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เล่นกับกอฟพิชยะเดี๋ยวก็ประมาณ ตุลาเนี่ยก็เริ่มเปิดซีรีส์เรื่องใหม่แล้วของทาง True เนี่ยแหละค่ะ
ว้าวก็คือเป็นซีรีส์ทีมเดียวกับของ Full House นี่แหละใช่ไหม
ใช่ทีมเดียวกันเลยค่ะ
ก็บอเรานี่แหละเนาะ
บอสเราเนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ออมมากๆ
โอ้
ถือว่าสนุกมากๆนะสำหรับการจัด meeting แบบ exclusive ในวันนี้ใน
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามีปาร์ตี้อีกนะ
ทริปนี้ ใช่แล้ว
อืม
เป็นปาร์ตี้สนุกสนานแล้วก็กินอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ถามว่าเออเป็นไงบ้างงานนี้ ซึ่งก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่มีงานนี้จัดขึ้นมา meeting แล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่ออม
ไม่แปลกใจที่แบบแฟนคลับจีนมากมายหรือว่าไม่ต้องแฟนคลับจีนนะแฟนคลับคนไทยทุกคนแบบรักออมแล้วก็แบบเป็นแฟนคลับแบบยาวนานมาตลอด สนุกมากค่ะจะได้มาอีกไหมคะ
คงไม่ได้มาแล้วล่ะจะเตาะเพราะว่าคราวหน้านะตาพี่นะ ต้องมาผลัดกันบ้างครับ เอาละครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ ประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึก ข่าวไหนดังเราตามติด แล้วก็เรื่องไหนโดนเราจะขยายเพื่อคุณผู้ชมที่รักครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่ จนคุณต้องหยุดและฟังครับ